ปุ๊บ พ่อมีอะไรจะบอก รถติดลม อ้าว โอ้บุ๊กมาขับพ่อจะเข็น <laughs> เฮ้ย มันจะลากไปทางไหนเนี่ย มันวนมาหน่อยเดียวมันเริ่มลื่นเนี่ยมันใต้ต้นไม้เนี่ยมันลื่น เออลองเอาขับขับขับรถมา โอเคเอาหมวกมาด้วยนะ ร่มก็ได้ เอาเอาร่มหรือหมวกมาก็ได้เลยไม่ต้องตากฝนเออ โอเค ทุกคนครับตอนนี้ผมก็ได้ติดลมเป็นที่เรียบร้อย นะครับที่พระตำหนักสะยอ เนาะ ดูสิครับ เรียบร้อย เรียบร้อยเลย เรียบร้อย ติดลมที่เรียบร้อยที่พระตำหนักสะยอ เดี๋ยวไปดูกัน ครับ โอ้โหติดเป็นที่เรียบร้อย ติดเป็นที่เรียบร้อย ติดเป็นที่เรียบร้อย นี่นะครับ เรียบร้อย ไม่ไปแล้วจอดดีกว่า นี่ ทำดูเลย บิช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  นี่นะครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่พระตำหนักสะยอนะครับแล้วรถผมก็ติดลมอยู่ เนาะ ผมติดลมอยู่ ผมก็รอคนมาช่วย เนี่ย ติดลมอยู่ ที่นี่พระตำหนักสะยอนะครับอยู่ที่อำเภอพระพุทธบาทนะครับ เลย จากนั้นนะครับทุกคนผมก็ได้เอารถเก๋งนะมาดึงเพราะว่ามันเป็นพื้นที่เรียบค่อนข้างแข็งอยู่นะครับ ผมก็เอาไอ้เชือกรัดของอะสเตย์นะครับที่มีอยู่สองเส้น พร้อมกับสายพานที่ถอดจากเครื่องยนต์นั่นแหละ นะครับมาเกี่ยว เสร็จแล้วก็ จะเอารถเก๋งเนี่ยนะครับลากโดยการลากเอ่อในลักษณะของการถอยหลังรถเก๋งนะครับเพื่อจะไปกลับรถมานะ หลังจากนั้นก็จะเดินหน้าเข้าไปประชิดที่หน้ารถตู้นะครับแล้วก็ทำการ ลากออกมาพร้อมๆกันนะครับแต่ว่า ก็เวลาก็ใกล้จะมืดแล้วเนาะ เพราะว่าตามดูตามกล้องเนี่ยนะครับ กล้องเขาจะปรับแสงให้ไม่มืดเท่าไหร่แต่จริงๆแล้วจะค่ำแล้วนะครับ จะค่ำ นะแล้วก็ ถ้าออกไม่ได้ก็กะว่านอนเนี่ย นอนในรถนี่ ครับเพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านด้วยเนาะแล้วในรถเราก็มีพัดลมมีอะไรเราก็นอนได้ปลอดภัยนะครับตรงนี้เพราะว่า อยู่ใกล้กับชุมชนด้วยนะแต่ก็อย่าประมาทนะครับ อย่าประมาทถ้าเป็นไปได้ลากออกกลับบ้านดีกว่านะครับเพราะว่าตรงนี้ไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยวที่จะมาพักค้างแรมนะครับไม่มีเจ้าหน้าที่ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกใดๆ นะครับ ครับ หลังจากนั้นเราก็จะ เอาสายไปต่อนะครับ แล้วก็ลาก แต่ก็อย่างว่านะครับ ว่าใกล้มืดแล้วทุกอย่างก็ ถูกบีบบังคับไปด้วยเวลานะครับ นะ แล้วก็ลากสายไปเกาะที่ข้างล่างด้านล่างของรถตู้หัวจรวดก็จะมีที่สำหรับที่จะคล้องเชือกหรือ เอ่อ สำหรับลากจูงได้นะครับ ก็มีเตรียมพร้อมอยู่แล้วนะฮะ ส่วนเจ้า รถเก๋ง ของผมเนี่ยนะครับ ก็มีที่เกาะอยู่เช่นกันนะฮะ ก็พอดีนะครับ ใกล้จะมืดพอดี เนาะ ตอนนี้ก็กำลังเกาะอยู่นะครับ กำลัง กำลังเอาเชือกไป เกาะระหว่างรถเก๋งกับรถตู้นะครับ อ่า หลังจากที่เกาะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็มืดพอดีนะครับ อันนี้เป็นกล้องอีกตัวหนึ่งนะฮะ กล้องนี้ไม่ได้ปรับแสง ตอนนี้มืดแล้วนะฮะ ประมาณ ทุ่มหนึ่งแล้ว ฝนก็ยังรินๆอยู่นะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะเริ่ม ขยับแล้วนะครับ ขยับรถเก๋ง เพื่อที่จะลากรถตู้ออกนะครับ โดยผมจะเป็นคนขับแล้วก็ให้พี่ปุ๊กนะครับ เป็น คนขับรถตู้ ครับ ขับตามกันออกมา เพื่อช่วยผ่อนแรงกันนะครับ พื้นที่ตรงนี้แข็งนะครับ แต่ว่าตรงที่ติดอยู่นั่นคือบริเวณโคนต้นไม้นะครับ จะเป็นดินนุ่มนะ เราไม่อยากให้เสียพื้นที่เราก็ จอดดีกว่านะครับ ไม่มีการดิ้นใดๆ ให้เป็นหลุมเป็นบ่อ ก็คือพอรู้สึกว่ารถลื่นๆแล้วเราก็จอดเลย เพราะใกล้บ้านเราด้วย ขยับเข้าไปนะครับ เมื่อกี้นี้เชือกไม่ถึงนะ ก็ขยับรถเข้าไป จากนั้นก็เกาะ เกาะสองเส้น ไม่มีแรงฉุดมากนะครับ เราก็จะใช้สเตย์เส้นเล็กๆของเรานะครับ ที่ใช้สำหรับรัดของเวลาไปแคมปิ้ง เอามาใช้ในกรณีที่ฉุกเฉินแบบนี้นะครับ เราไม่ได้มีสลิง ติดรถไว้ ถ้ามีติดไว้ก็น่าจะดีนะ เอาละ เดี๋ยวผมก็จะเป็นคนขับรถเก๋ง นะครับ ก็ให้พี่ปุ๊กนะครับ ไปขับรถตู้ เพราะว่าจะต้องรักษาระดับเชือกที่เราใช้ดึงนะครับ ค่อยๆถอยออกมาให้ตึงก่อน ก่อนที่จะลากนะครับ เพราะว่าถ้าเรากระตุกลากเลย ยังไงก็เชือกก็ขาดแน่นอนครับ เอาละครับ เป็นที่เรียบร้อย ก็ขึ้นรถแล้วนะฮะ มืดแล้วก็ค่อนข้างน่ากลัวนะครับ ตอนกลางวันยังดูสวยงามอยู่เลยนะ แต่พอมืดแล้วก็ค่อนข้างน่ากลัว เอาล่ะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำตึงเชือกกันแล้วนะฮะ ค่อยๆถอยให้เชือกตึงนะครับ ช้าๆนะครับ แล้วสังเกตว่าเชือกตึงแล้ว เมื่อเชือกตึงแล้วนะครับ เราจะทำการให้สัญญาณนะครับ แล้วก็ขับตามกันออกมานะครับ ช่วยกันนะครับ รถตู้ก็เดินหน้าผมก็ถอยหลังนะ นะครับ ค่อยๆออกมา ออกมาได้อย่างราบรื่นเลยนะครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่เรียบนะครับ หลุดจากโคนต้นไม้มานี่ก็เป็นพื้นที่ที่แข็งแล้ว ค่อนข้างแข็งแล้วนะ อ่า เป็นอันว่าออกมาถึงทางลูกรังเลยนะครับ ออกมาถึงทางลูกรัง
ครับและท้ายสุดสุดท้ายนะครับสุดท้ายนะครับรถที่ติดลม
ครับและท้ายสุด
เราก็ เอาออกมาได้แล้วนะครับ วันๆไม่ทำอะไร วันๆไม่ทำอะไร
ง่าย
เราหาแต่เรื่อง วันๆไม่ทำอะไรครับหาแต่เรื่อง
เก็บมาเต็มเลย
เก็บอะไรมา เออดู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  นี่ ถ้าได้ขับสี่นะสบายเลย อันนี้เป็น นี่แค่ฝนพรำๆเนาะ เราก็ติดลมกันแล้ว เนาะดินนุ่มๆเนาะมันติดลมแล้วดีที่ว่ามันอยู่ใกล้บ้าน แต่ถ้าเกิดว่ามันอยู่ไกลบ้านทำไง ทำไง นอนเฝ้ารถ ทำอะไรไม่ได้หรอก ถ้าเป็นถ้าเป็นอุทยานแห่งชาติเราก็ รอเจ้าหน้าที่มาช่วย เนาะ เออตอนนี้เราก็ผ่านมาได้แล้วนะครับเนี่ย ใช้สายนี่ดึงขึ้นมาแล้วก็เอา เอ่อ ไดเมนชันขับสี่เนี่ยครับ เนี่ย ดันขึ้นมา จากที่เราติดลมอยู่เราก็ออกมาได้แล้วนะครับ นะเอารถเก๋งนี่ ขับสี่นะครับดึงขึ้นมา ความร้อนเป็นไง
ปกติ
ปกตินะเนี่ยปกติของมันคือตรงนี้นะ
ปิดแอร์
เออ ไม่เปิดถ้าเปิดเปิดแอร์นะมันจะเป่าน้ำใบหน้าด้วยพัดลมอ่ะ เปิดเลยเปิดแอร์เลยปิด กดสวิตช์ปิดกระจกด้านนู้นด้วยปิดยัง เออเปิดแอร์ไปเลย นั่นแหละ